สวัสดีค่ะดาวค่ะ
สวัสดีครับ ฟอร์ดครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการยุคทองของการเลี้ยงไหม มาพบปะพูดคุยกับครูส่งเสริมฟังนานาสาระหม่อนไหมที่จะทำให้คุณได้เทคนิคดีๆมีรายได้งามรวมถึงไขข้อสงสัยคำถามคาใจวัยรุ่นที่เราสองคนพร้อมตอบทุกคำถามครับ
ถูกต้องนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับ come back again นะครับ
Come back again
หลังจาก
อะไรนะ พี่ให้อภัยละ
<laughs> หลังจากที่หายไปนานพอสมควร
สอง EP
ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ไม่เป็นเราอยากได้ดาราหน้าใหม่ครับเผื่อเบื่อกัน่แล้ว
ใช พี่นุชบอกว่ารอบหน้าชวนอีกนะ สนุกต่อ
<laughs> เป็นไงบ้างนะครับ
อ่าฮะ
ก็ยังตอนนี้กลับมาแล้วคอนเซปต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้เรายังมี2ช่วงเหมือนเดิมนะครับทุกคน
ครับผม ใช่แล้วจ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของการจัดการดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วนะพี่ดาวฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะมีปัญหาปัญหาหนึ่งที่ตามมาคือปัญหาของเปอร์เซ็นต์เปลือกรังที่ลดลงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของการจัดการเปอร์เซ็นต์เปลือกรังในต้นฤดูฝนกันครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ช่วงท้ายๆเนี่ยก็ยังเป็นการตอบคำถามปัญหาคาใจวัยรุ่นเหมือนเดิมถ้าใครมีคำถามอย่าลืมนะพิมพ์มาได้เลยวันนี้มาแล้วพร้อมตอบทุกคำถาม
ใช่ ถูกต้อง ทุกคนน่ะชอบถามตอนท้ายๆน้องฟอร์ดแล้วเราก็จะตอบไม่ทันนะคะ
ใช่
ถ้าทุกคนแบบมีคำถามคาใจที่พิมพ์มาตอนนี้เลย แล้วเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลาเราก็จะได้หยิบขึ้นมาเนาะ
ถูกต้องครับอ่ะ
อ่าฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ดาวกับฟอร์ดนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนกับแบ่งปันเนาะให้กับเกษตรกรท่านอื่น
อืมอืม
ๆ ได้รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ พี่ๆเจ้าหน้าที่ส่งเสริมหัวหน้ากลุ่มนะคะรบกวนแชร์ลิงก์นี้นะคะเป็นในกลุ่มต่างๆให้หนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> อันนี้คือแบบอ่อนอ้อนสุดฤทธิ์
ใช่
<laughs> โอเคน้องฟอร์ดเข้าประเด็นเรา
ครับ ต้อง มีใครมาหาเราบ้างพี่ดาววันนี้ครับ
มีคนกดอะไรนะเขาเรียกอะไรกดไลค์กดหัวใจแต่ไม่เห็นชื่อคนนะคะ <laughs> โอเค
อ้าวเหรอครับ เหงาเหงาเหงา
เหงาเลยอ่ะฮะ
อ่า คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือว่าตั้งแต่ต้นเข้าฤดูฝนขึ้นมาเนี่ยพี่ดาวมันจะมีปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาคาใจเลยก็คือว่าปัญหาเรื่องของเปลือกรัง
อืม ครับ ค่ะ เปอร์เซ็นต์เปลือกรังนะฮะ
ไหนขอดูกราฟหน่อยได้ไหมครับ เช็คกับพี่หน่อยครับว่า
เปอร์เซ็นต์เปลือกรัง
อ่า
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนกับเราทำเขาเรียกอะไรนะสถิ
ไอ้รังที่เราอยู่เนี่ยที่เขารับซื้อเอาข้อมูลมาว่าตกตอนนี้เขารับซื้ออะไรยังไงไหม
ติของ โอ้โห อันนี้เราทำมาตั้งแต่ปี 62 เนาะถ้าปี
รับซื้อเมื่อไหร่ยังไงอะไร
62 เนี่ย ในช่วงฤดูฝนก็จะเป็นมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานะคะ
รับซื้อเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ทุกคนดูตรงกรอบสีแดงนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ย ปี 62 เนี่ย มิถุนาเนาะ อยู่ที่ประมาณ 20.8 63 ก็ประมาณ
อ่า
20.8 64 เหลือประมาณ 20 เนาะ 65 นี่น้อยมาก
อ่า
17
อ่า
แล้วพอมาปี 66 ก็มีการเหมือนกับแก้ปัญหาเนาะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20.2
อ่า
แล้วก็ปีนี้ 20.1
โอเคครับฉะนั้นพี่ดาวถ้าเราลองดูกราฟเนี่ยพี่ดาวจะเห็นว่าช่วงต้นปีเห็นไหมครับตั้งแต่มกราจนถึงพฤษภาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามเห็นไหมครับมันจะสูง
ค่ะ เปอร์ เซ็นต์ ถูกต้อง ค่ะ
แต่พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนคือในกรอบสีแดงเนี่ย
กรอบสีแดงของเราอยากให้ทุกคนดูใช่ค่ะ
มันจะตกลง เปอร์เซ็นต์เปลือกรังจะต่ำลงแล้วมันจะไปขยับขึ้นไปสูงอีกทีตอนไหนครับ
อ่าฮะ ปลายปีค่ะ
ดูเส้นสีเหลืองนะจะเห็นชัดที่สุดเลยเห็นไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ช่วงปลายๆมันจะขยับขึ้นสูงเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะต่ำอีกคราวนี้มันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันต่ำได้ยังไงทำไมมันต่ำทำไมมันสูงไหนขอบคุณมากครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยมานั่งพินิจพิจารณาโดยใช้ยาม
อือฮึ
3-4 ตาของเรา
ไม่เรามีเกือบ30คนก็ประมาณ60 ตา
6 ใช่ <laughs> ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันสูงช่วงหน้าแล้งมันต่ำตอนหน้าฝนแล้วมันก็ไปสูงช่วงหน้าแล้งอีกมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับทุกปีทุกปีเลยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อืม
What happened
อ่าฮะมันเป็นอีหยัง
<laughs>
มันเป็นอะหยัง
มันเกิดอีหยังวะทีเนี้ยเราก็เลยไปรู้ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆพี่ดาวปัจจัยนั้นก็คือเรื่องของน้ำฝนเพราะอะไรเพราะหน้าฝนมันต่ำไงครับถูกสิ่งที่หน้าแล้งไม่มีก็คือ
ค่ะ อืม น้ำฝน ถูกต้องครับ ไม่มีน้ำไง
ไม่มีฝนไงครับ
<laughs> อะไรวะพูดแค่นี้พอเถอะปิดไลฟ์จบ
ถูกง่ายจัง
<laughs> ไม่ใช่
ฉะนั้นเราก็เลยไปพบความเกี่ยวข้อง
อืม
กันว่าตอนนี้ น้ำฝนมีผลโดยตรงกับเปอร์เซ็นต์เปลือกรัง
ครับผมถูกต้อง
ฉะนั้นจำได้ไหมว่าฟอร์ดเคยพูดถึงว่าปริมาณน้ำในไหมมีผลกับเปอร์เซ็นต์เปลือกรัง
น้ำ อืม
ฉะนั้นน้ำมากไปก็ไม่ดี
ใช่ค่ะ
น้ำน้อยไปก็ไม่ดี
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามากหรือน้อยเนี่ยมันจะทำให้เปลือกรังต่ำถ้าอยากให้เปลือกรังสูงๆน้ำในไหมจะต้องอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
72-73% แค่นั้นเองครับ
อันนี้คือตัวในหนอนนะ
ใช่ในตัวหนอน
ไม่ ใช่ใบหม่อนนะทุกคนอ่าฮะ
ถูกต้องครับทีนี้กำลังจะบอกอย่างนี้ครับคือมันต้องคุมตัวน้ำในตัวไหมให้ได้ประมาณสัก 72-73% เนี่ยเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เปลือกรังจะพุ่ง
ค่ะ
24-25% ตลอด
อือค่ะ
ฉะนั้น โหมันมาจากไหนทีนี้พี่ดาวหนอนเดินไปกินน้ำไหมโอ้ยมีน้ำอยู่ข้างๆไปให้มันกิน
อ่าน้ำหนอนไม่ได้กินน้ำ <laughs> พี่กำลังจะถามน้องฟอร์ดเลย หนอนกินน้ำตอนไหนทำไมต้องมีน้ำในตัวอะไรอย่างนี้
นะ มันไม่ได้เดินไปกินน้ำเหมือนคนไอ้หิวน้ำเดินไปใส่แก้วกระดกไม่ใช่จริงๆแล้วน้ำในตัวไหมมาจากหม่อนเป็นหลัก
อ่าฮะ ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่า
โดยปกติฟังให้ดีนะครับทุกคนฟังให้ดีนะโดยปกติแล้วน้ำในใบหม่อนในฤดูแล้ง
ค่ะ อืม
ยอดมันมีน้ำอยู่ 80% ถัดลงมาประมาณสักคืบหนึ่งประมาณ 8ใบ
ใช่ ก็คืออันนี้ประมาณใบสามเนาะใบสามใบสี่
ใบของใบ 3แล้วกัน
อ่าใบของใบสามอ่าฮะ
ใบของใบ 3 เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก 75% ถ้าเป็นใบของใบ4เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
อ่า
70% พอเป็นใบของใบ5ปุ๊บเนี่ยอันนี้มันต้องต่ำกว่า
อ่าฮะ
70% ประมาณสัก 60กว่า 68 69อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมีน้ำน้อยที่สุด
ถูกต้องเพราะว่า อ่า อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ พอมาเป็นฤดูฝนครับฟังให้ดีนะทุกคน ยอดของมันเนี่ยจากเดิมที่เป็นของใบอ่อนเนี่ยเมื่อกี้มันพี่ผมบอกว่าถ้าดูแล้งมันอยู่ที่ 80 ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยมันจะขยับขึ้น
ใช่
83-85%ได้
อ๋อเกือบ90เลยนั่นน่ะอ่าฮะ
ใช่ครับอ่ะถัดลงมาเมื่อกี้บอกว่าอยู่ที่ประมาณสัก 75 75เนาะเป็นใบของใบ3อย่างเงี้ยครับมันก็จะขยับขึ้นประมาณสัก70ประมาณ78เหยียบ 80อ่ะถ้าฟอร์ดพูดง่ายๆเฉลี่ยเลยก็อยู่ที่ประมาณสัก80ละกันพอเป็นใบของใบ4ปุ๊บเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะขยับตาม
70ใช่ครับ 70 75 อือฮึ 80 อ่าฮะ อือฮึ อ๋ออ่าเข้าใจ
73ไป 75อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือน้ำมันก็จะเยอะขึ้นจากหน้าแล้ง
น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นจากฤดูแล้งแต่เพิ่มขึ้นนิดๆหน่อยๆทีนี้เรื่องสำคัญก็คือว่าถ้ายิ่งน้ำในหม่อนเพิ่มขึ้น
อือฮึ อืม ครับ อืม
น้ำในไหมเพิ่มไหมครับ
ก็ต้องเพิ่มเพราะว่ามันมาจากการกินใบหม่อนที่มีน้ำเพิ่มขึ้น
ใช่ครับพอน้ำในไหมเยอะขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเปอร์เซ็นต์เปลือกรังมันก็จะ
อือฮึ อืม เพิ่มขึ้นเฮ้ยไม่ใช่ต่ำลงพูดผิด
ต่ำลงใช่ไหมครับพี่ดาวใช่ไหมจำได้ไหมว่าถ้าน้ำอยู่ที่ 72-73 เปอร์เซ็นต์มัน22 up เลยนะ
ใช่เปอร์เซ็นต์เปลือกรังจะเพิ่มขึ้นอ่ะฮะ
ถ้าน้ำมากกว่านั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ดี
เปอร์เซ็นต์เปลือกรังก็จะต่ำน้ำน้อยเกินไปเปอร์เซ็นต์เปลือกรังก็จะต่ำ
ใช่ค่ะ จะก็จะต่ำเหมือนกัน
ถูกต้องครับฉะนั้นการน้ำมีผลแล้วล่ะตอนนี้เราพบแล้วนะพี่ดาว
อ่ะฮะ อ่าฮะ อ่า
1น้ำละ
น้ำในใบหม่อนที่สูงมีผลต่อตัวหม่อนทำเอ้ยตัวหนอนทำให้ตัวหนอนมีน้ำสูง
มีเปอร์ ใช่พัน
แล้วก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์เปลือกรังเนี่ยต่ำ
ต่ำโอเคฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งทีนี้
อือฮึ ค่ะ
น้ำเนี่ยพี่ดาวเล่าให้ฟังว่าน้ำมันเข้าไปในหม่อนได้ยังไง
อ่ะฮะ ก็การดูด จากรากขึ้นไป
มันดูดซึมโดยปกติแล้วอย่างที่ฟอร์ดบอกอย่างพี่ดาวบอกรากดูดขึ้นมาแล้วมาที่ใบใบก็จะมีปากใบอยู่
อ่ะฮะ ใช่
น้ำมันก็จะระเหยออกจากใบ
อ่ะฮะ
ทีนี้การที่ปากใบตัวนี้มันจะเปิดหรือมันปิดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสง
อ่ะฮะ
สำคัญมากแดดจะทำให้ปากใบตัวนี้เปิดพอปากใบเปิดปุ๊บน้ำระเหย
เปิด มันก็ คือไอ้น้ำที่ไม่จำเป็นอ่ะมันก็จะออกไป
ถูกต้องครับทีนี้พี่ดาว
อ่า พอมาหน้าฝน
ฤดูฝนเอ๊ะมีแดดไหมเนาะ
ไม่จ้า
เห็นไหมครับบางที่ก็ครึ้มๆทั้งวันเลยเนาะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นคืออะไร
อ่าฮะใช่ค่ะ ก็น้ำก็จะไม่ได้ออกไปในส่วนที่เกิน
น้ำไม่ออกแค่นี้น้ำก็จะอยู่แต่ในใบหม่อนฉะนั้นมันเลยทำให้น้ำในหม่อนสูง
อ่าฮะ
ทีนี้หนึ่งปัจจัยครับตอนนี้ก็คือเราพบแล้วแสงกับการดูดซึมดูดของรากเนาะ
ค่ะ ดูดน้ำอ่าฮะค่ะ
ประเด็นที่สองครับมันมีสารตัวหนึ่งพี่ดาวที่สำคัญมากๆก็คือไนโตรเจน
อ่าฮะครับผม อือฮึ อ่าใช่ไนโตรเจน
เราพบว่าไนโตรเจนเนี่ยแปรผันโดยตรงกับปริมาณน้ำในใบหม่อนแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าไนโตรเจนเยอะมันจะทำให้พืชดูดน้ำได้เยอะ
ถูกต้อง
ถ้าไนโตรเจนน้อยพืชก็จะดูดน้ำได้น้อย
อ่าฮะ
ฉะนั้นไนโตรเจนมีอยู่2ลักษณะลักษณะแรกก็คือไนโตรเจนที่เป็นรูปแบบอิสระ
อืม อ่า
ไนโตรเจนอิสระเนี่ยมันจะไปอยู่บริเวณยอดแล้วก็ตาเยอะ
อืมอ๋อใช่ใช่
เวลา มันเลยทำให้น้ำในใบหม่อน
อ่าฮะ น้ำในใบหม่อนอ่ะมันเยอะ
เยอะนั่นเองฉะนั้นอันนี้ต้องระวังนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้เด็ด
อ่าฮะ เด็ดยอดก่อนเลี้ยง
เพราะอะไรครับเพราะมันมีไนโตรเจนสูงเพราะ
ใช่อันที่หนึ่งคือไนโตรเจนสูงเนาะน้องฟอร์ดอันที่สองก็น้ำ
ใช่เพราะไนโตรเจนมันจะดูดน้ำขึ้นมานะมันเป็นมันเขาช่วยกันหิ้ว
ถูกต้อง อ่าฮะ
มันเป็นเพื่อนสนิทกันมันเธอไปอยู่ที่ยอดไหมอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ใช่มันก็จะแบบเหมือนกับพุ่งไปออกจากที่ยอดอ่าฮะ
ใช่ฉะนั้นถ้าไนโตรเจนสูงจำได้ไหมพี่ดาวเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ไม่ตายไง
ถูกต้องทุกคน ต้องเน้นย้ำนะครับฉะนั้นช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยถ้าใครยังเอายอดไหม
อ่าฮะ ไปให้หม่อนกิน
ถูกต้องเอายอดหม่อนไปให้ไหมกิน
เอาใหม่ ทุกคนคัดคัด
<laughs> คัดทุกคน
เริ่มเอาใหม่น้องฟอร์ดเริ่มคัดเริ่ม
เอา ถ้าทุกคนเอายอดหม่อนไปให้ไหมกินเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ
ไปให้ไหมกิน ไหมก็จะตาย
ถูกต้องเพราะมันมีไนโตรเจนเยอะนั่นเองเรายืนยันแล้วนะ
เพราะฉะนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือ
เด็ดยอดซะ
เด็ดยอดเพราะว่าเราไม่สามารถไปอะไรนะไปดูดน้ำออกจากต้นหม่อนได้นะทุกคนแต่สิ่ง
ถูกต้องเราไม่สามารถไปทำให้มันคายน้ำได้นะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยได้เลยในช่วงฤดูฝนก็คือเด็ดยอด
เด็ดยอด เด็ดทิ้งไปเลยครับ
เด็ดทิ้งเด็ดทิ้งก่อนเอามาเลี้ยงยิ่งดีเนาะที่เราแนะนำ
ถูกต้องจำได้ไหมครับ3วันก่อนไหมเข้าบ้านถ้าว่างไปเดินเด็ดซะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ทีนี้ดูต่อครับไนโตรเจนเนี่ยพี่ดาวนอกจากฟรีไนโตรเจนอิสระที่มันอยู่ที่ยอดแล้วเนี่ย
อืม อิสระ ใช่
มันยังไปอยู่อีกที่หนึ่งครับ ในความเขียวของใบ
ความเขียวของใบ
นั่นเองครับเพราะไนโตรเจนคือสารสำคัญที่ถูกใช้ในการสร้างสีเขียว
เขาเรียกอะไรสังเคราะห์แสงเหรอ <laughs>
เขาเรียกว่าสารคลอโรฟิลที่มีผลต่อการสังเคราะห์แสงเนาะ
คลอโรฟิลคลอโรฟิลอ่าฮะใช่
ไนโตรเจนจะถูกสร้าง
อืม
ถูกใช้ในการสร้างคลอโรฟิลยิ่งไนโตรเจนเยอะมันก็จะยิ่งเขียว
อ้าว
ทีนี้เกษตร
ใบเขียวไม่ดีเหรอ
โอ้โหพี่ดาวผมบอกเลย
อ้าว เราก็แบบโอ้โหสวนมันสวนนี้เขียวมาก
เขียวขจี
อ่าฮะ
ระวังให้ดีนะครับฟอร์ดเจอมาหลายเคสแล้วนะครับ
ค่ะ
คือยิ่งเขียวยิ่งน่ากลัวนะพี่ดาวยิ่งเขียวยิ่งอันตราย
โอ้เหมือนกับว่าถ้ายิ่งเขียวยิ่งบ่งบอกว่าต้นเนี้ยมีไนโตรเจนสูงอืม
ไนโตรเจน ถูกต้องครับฉะนั้นบางคนก็บอกว่าเนี่ยใบเขียวสวยเลยจ้านก็บอกไปดู
ใช่ พี่ช อบมากเลยอะใบเขียวๆอะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปดูของเกษตรกรบางคนนะพี่ดาวเขียวจนดำเลยนะ
อ่าแสดงว่าคลอโรฟิลเยอะแล้วก็ไนโตรเจนเยอะ
อันนั้นน่ะ ถูกต้องครับไปกินได้ประมาณสัก3
อ่าฮะ
มื้อครับ
ชัก
น้ำลายออกปากเรียบร้อยแล้วครับอยู่ไม่ได้นะครับฉะนั้นหม่อนที่ดีไม่จำเป็นต้องเขียวขนาดนั้นเรียกว่าเขียวปีแล้วกันพี่ดาว
<laughs> ชักอย่างเงี้ย อ่าฮะ อ่าโอเค
หม่อนที่ดีคือหม่อนที่มีความเขียวนวลไม่ใช่เขียวปีโอเคเปล่าต้องเขียวนวลแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือน้ำต้องน้อยสำหรับใบห้า
อืม อืม ค่ะ อ่ะอ๋อพี่เข้าใจละโอเค
ฉะนั้นพี่ดาวต้องสร้าง
อ่ะฮะ
mindset ใหม่นะ
สร้าง mindset ใหม่ทุกคน
ไม่ใช่แบบโอ้ยหม่อนเขียวแล้วโอ้ยดีใจ
เก่งมากเลยทำหม่อนเขียวอะไรอย่างงี้อ๋อเขียวมากไม่ดี
ไม่นะครับ ถูกต้องครับถ้าเขียวมากก็อาจจะเขาใช้คำว่าอะไรดี
อ่ะฮะ เดี๋ยวไว้เราทำอันนี้ดีกว่าน้องฟอร์ด
เทียบสีให้ดูใช่
เทียบสีให้ดูว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เหมือนกับเป็นค่ากลางคล้ายๆค่า
ใช่
pH
ใช่
<laughs> อันนี้คือค่ากลางนะทุกคนแต่ถ้าเขียวไปกว่านี้เริ่มละเริ่มให้สังเกต
เดี๋ยว ถูกต้องอ่ะทีนี้ถ้าพูดอย่างนี้ทุกคนก็จะเริ่มว่าโอ้งั้นเขียวไม่ดีไนโตรเจนไม่ดีอ่ะถูกต้องเราไม่ดีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะพี่ดาว
โอเค ใช่ตั้งแต่ที่เราไปอะไรนะประชุมใหญ่
ใช่ทีนี้คำถามก็คืออ้าวช่วงเนี้ยไนโตรเจนมันมาจากไหนโดยธรรมชาติแล้วไนโตรเจนมันมาจาก
ค่ะ มาจากฝน
ถูกต้องครับมันมาจากแก๊ส คือโดยธรรมชาติที่เราหายใจอยู่เนี่ยพี่ดาว
ค่ะ มันก็มี
งึกเนี่ยไนโตรเจนอยู่ประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะฉะนั้นมันมีไนโตรเจนอยู่แล้วคำถามคือทำไมฤดูแล้งมันไม่มีเพราะมันไม่มีอะไรชะมันลงมาช่วงนี้มันมีคนชะให้แล้วหมายความว่ามีคนใส่ปุ๋ยธรรมชาติให้เราอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ อ่าถูกต้อง อืม
ฉะนั้นฟอร์ดจะเน้นย้ำว่าอย่างนี้ครับคือถ้าเกษตรกรท่านไหนเนี่ยถ้ามองเห็นแล้วโอ้ยหม่อนเราสวยอยู่แล้วหม่อนเราดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แนะนำว่าปุ๋ยไนโตรเจนทั้งหลายเนี่ย
ก็ยังไม่ต้องใส่
อาจจะยังไม่ต้องใช้ก็ได้เราไปใช้ช่วงหน้าแล้งหรือว่าอาจจะไม่ต้องใช้ถี่พี่ดาวอาจจะสักสองรุ่นค่อยใช้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋อเข้าใจละหมายถึงว่า เราอ่ะแนะนำเกษตรกรอย่างนี้คือถ้าเลี้ยงเสร็จก็จะมีการแต่งกิ่งพอแต่งกิ่งเสร็จพอแตกยอดมาได้สัก 30วันให้พ่นปุ๋ยทางใบให้ทำมันด้วยนี่แต่ถ้าสมมติช่วงเนี้ยเหมือนกับ
อ่าใช่ อ่า ใช่ใช่ ฝนตกชุก
ฝนเยอะอ่ะอาจจะงดโปรแกรมนี้ไปเว้น่ไปสักรุ่นสองรุ่นแล้วก็ค่อยมาทำรุ่น่ที่สามอ่า
ใช ใช่ ใช ใช่ครับหรือไม่อันอาจจะฉีด รุ่นรุ่นเว้นรุ่นอย่างนี้ก็ได้
อ่า อ่าฮะ
เนาะฉะนั้นอันนี้ต้องเกษตรกรต้องใช้ดุลพินิจนิดนึงเพราะฟอร์ดไปดูแปลงให้ทุกคนไม่ได้นะครับแต่ว่ายืนยันว่าถ้ามันมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะโดยเฉพาะฤดูนี้มันมาอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับฉะนั้นทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยหมอนเราจะแตกได้ธรรมชาติและแตกได้สวยอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะใช่ อ่า อืมโอเค ค่ะ อืม
ฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรคนไหนที่ใส่ขี้ไก่พี่ดาว
อ่า
อันนี้ต้องเน้นย้ำนะธรรมชาติรังสรรค์ให้เราอยู่แล้วก็คือมันมีปุ๋ยอยู่ในดินอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วยิ่งมันมาจากฟ้าอีกแล้วเราไปพ่นให้มันอีก
ค่ะ เบิ้ลเนาะอ่าฮะ
ใช่ครับกรณีนี้เราจะเจอการตายเยอะมาก
อื
นะครับฉะนั้นแล้วการตายเนี่ยมันจะตายช่วงไหนพี่ดาวต้นฤดูฝนเพราะอะไรรู้ไหม
ม
เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยปุ๋ยที่มันอยู่ในดินเนี่ยมันยังละลายออกมา
อ๋อพี่เข้าใจ
พอปลายปุ๊บแล้วเนี่ยปุ๋ยมันละลายไปช่วงต้นหมดแล้ว
มันละลายไปหมดละใช่ไปพอปลายฤดูฝนอ่ะไหมจะดี
มันก็เลยไม่ค่อยตาย
ไหมก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอ่มาช่วงเนี้ยมักเอ้ยไม่ใช่มิถุนากรกฎาเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเจอปัญหาไหมตาย
ใช ใช่ใช่ ฉะนั้นอันนี้คือหนึ่งทริคนะครับที่อยากให้เกษตรกรประเมินหม่อนของตัวเองเนาะ
อ่าฮะ ค่ะ อือหือ
เน้นย้ำนะว่าฟอร์ดไปดูให้ทุกแปลงไม่ได้แต่ถ้าใครอยากให้ดู
เหมือนกับว่าเอออันนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยส่งมา
ประมาณนี้ไหวไหมส่งเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวฟอร์ดช่วยกันพิจารณาแล้วก็ประเมินเนาะในความเป็นพิษของไนโตรเจนให้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อ่าฮะ
ประมาณนี้พี่ดาว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่น้องฟอร์ดพูดมาหรือเล่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกำลังจะบอกทุกคนว่า มันสามารถจัดการได้
อ่าอ่า
ด้วยการเด็ดยอดอันที่หนึ่งเนาะก็คือเด็ดยอดก่อนเลี้ยงเนี่ยคือแบบมันเป็น
อ่าอ่า
basic แล้วไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเพราะว่ายังไงยอดหม่อนก็ไม่เหมาะกับการเลี้ยงไหมใบสามใบสี่ใบห้าก็ไม่เหมาะอยู่แล้วอันนี้คืออันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็คือถ้าสมมุติว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้อง อืม
เราจะใส่ปุ๋ยหรือบำรุงต้นหม่อนเราก็อาจจะต้องเหมือนกับคิดดูก่อนว่าเออที่ผ่านมาเราใส่อะไรไปบ้างใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปหรือยังใส่ทันเดอร์แคลใส่อะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็อาจจะหยุดเหมือนที่น้องฟอร์ดบอกก็คือ
อืมอืม อ่า พักไปสัก3-4รุ่นก่อนแล้วก็ท้ายๆถ้าเราลองประเมินดูแล้วเฮ้ยหม่อนมันไม่ค่อยสวยเลยอันนี้ค่อยมาใช้ก็ยังทันนะครับ
ดุน อ่าใช่แล้วก็มาใส่อีกทีหนึ่ง อ่า อ่าฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการจัดการเรื่องหม่อนเพื่อที่ว่าเอาไปเลี้ยงใหม่แล้วเปอร์เซ็นต์เปลือกรังจะได้ดีแล้วก็ไหมจะได้ไม่มีปัญหา
ถูกต้องครับ
อ่า เก็บความรู้ดีๆอ่าฮะค่ะเพราะบางทีเนาะทุกคนก็
ประมาณนี้ดีกว่าพี่ดาว
เหมือนพี่อ่ะคือถ้าสมมติไม่เข้าใจจริงๆก็คือโอ้โหต้นหมอนต้นนี้เขียว
อ่า
แสดงว่ามีการบำรุงดีอ่ะก็จริงแหละบำรุงดีแต่ว่ามันมากเกินไป
ถูกครับ
ก็เลยอาจจะทำให้บางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนเนาะลองสังเกตดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าแบบเอ๊ะหรือมีข้อสงสัยเอ๊ะ
ถูกครับ อ่า เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ไหม อาจจะถามเข้ามาที่เราหรือถามเจ้าหน้าที่ส่งเสริมก็ได้นะคะ
ได้ครับทีนี้ฟอร์ดฝากไปอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือเรื่องของ
ค่ะ
Thunder Cal พี่ดาวคือ
อือฮึ
Thunder Cal จริงๆแล้วเนี่ยมันคือสารตัวที่มันคือแร่ธาตุตัวหนึ่งแล้วกันเป็นแร่ธาตุที่ไม่ได้ต้องการมากหรอกแต่จำเป็นเพราะ
Thundercal ครับ อืม
Thunder Cal สำคัญอย่างยิ่งต่อกระบวนการพ่นเส้นใย
อ๋อ
ก็คือแคลเซียมนั่นเองทีเนี้ยการที่เราใส่แคลเซียมหรือ
อ๋อ อืม
Thunder Cal เข้าไปให้กับต้นหม่อนของเราเนี่ยนะพี่ดาวมันก็จะทำให้ไหมเนี่ยมีค่อนข้างที่จะมีเปอร์เซ็นต์เปลือกรังที่ค่อนข้างสูงดีกว่าฟอร์ดใช้คำนี้นะแต่ว่า
ครับ อ่า
มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นควบคู่ด้วยนะครับแต่ทีนั้นทางนั้นทีเนี้ยที่เราพบกันเนี่ยเราก็พบว่าถ้าเราใส่
ครับผม
Thunder Cal ตั้งแต่ต้นปีพี่ดาว
อืมมกรากุมภาที่เราแนะนำอือฮึ
มันก็จะ มันก็เฮ้ยมันสูงไหมเปอร์เซ็นต์เปลือกรังดูภาพเมื่อกี้
สูงสิ
เห็นไหมครับพอมันต้นฤดูฝนปุ๊บมันจะ drop ลง
<laughs> drop ลงอ่ะฮะ
คำถามก็คือมัน drop เพราะว่า Thunder Cal มัน
ก็ Thunder Cal มันหมดไปแล้ว
ถูกต้องครับเราจึงอยากให้เกษตรกรแบบอาศัยอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเพื่อให้มันสูงกระโดดขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึค่ะ อ่าก็แล้วถ้าอย่างเงี้ย คือเราแนะนำให้เขาใส่ Thunder Cal พี่ดาวอยากจะถามว่าสมมติพี่ดาวเนี่ยใส่ตั้งแต่เดือนมกรา
ครับ
แล้วก็เลี้ยงใหม่มาเนาะแล้วควรจะใส่อีกครั้งตอนเดือนอะไรดีคะน้องฟอร์ด
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงต้นฝนเนี่ยใส่ได้เลย
อ่า
คือ Thunder Cal อย่างที่ฟอร์ดเคยพูดไปนะครับว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าพื้นที่ไหนเจอ
อืม
ต้องใช้คำว่าพยากรณ์ดีกว่าพื้นที่ไหนเจอ
<laughs> ฝน
คาดว่าน้ำจะท่วมเนี่ย Thunder Cal คือสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นมากจำได้ไหมครับว่า
อืม
Thunder Cal ที่เราให้ใส่ตอนต้นปีเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไถตัดราก
อ๋อ ใช่
แล้ว Thunder Cal จะไปช่วยกระตุ้นให้เกิด
ไปช่วยกระตุ้นเกิดราก
การแตกรากทีนี้ถ้าฝนที่ไหนตกฝนชุก
แตกรากอือหือ ครับ อืม
น้ำท่วมขัง
อ๋อราก
รากเป็นยังไงครับ
ก็จะเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเน่าอ่าฮะ
รากก็จะเน่า ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ Thunder Cal ต้องลงนะครับเพราะไม่งั้นรากหม่อนจะไม่แตก
อืม อื
พอรากหม่อนไม่แตกปุ๊บต้นจะโทรมทันที
ม แล้วก็ต้นอาจจะแบบเหมือนกับตายตรงนั้นอะไรอย่างนี้อ่าฮะ
ถูกต้องครับฉะนั้นอันนี้ฟอร์ดพยากรณ์นะครับว่าปีนี้เอลนิญาน่าจะแรง
<laughs>
ไม่คาดการณ์ว่านะครับคาดการณ์นะขอใช้คำว่าคาดการณ์นะของกรมอุตุนะครับบอกว่าฝนน่าจะหนักฉะนั้นอันนี้ประกาศไปถึงเกษตรกร
ฝนน่าจะเยอะ ค่ะ อืมฮึ
ประกาศพอแล้ว
ไม่ใช่พรกฉุกเฉิน
ฉะนั้นอันนี้ไม่ได้บอกให้ทุกคนเขาใช้คำว่าอะไรดี
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกแต่ว่าเราก็พยายามใช้การมองนะครับมองภาพไปข้างหน้าเพราะว่างานของฟอร์ดเนี่ยคือเราไม่ได้ทำงานแค่เดือนนี้เราทำงานไปแล้วล่วงหน้าประมาณ3เดือนแล้วล่ะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า อ่า อือหือค่ะ
ฉะนั้นอันเนี้ยก็คืออาจจะเป็น
ฝาก
ใช้ก็อาจจะเป็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เกษตรกรได้เอะใจว่า
ค่ะ อ๋อ
มันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ได้แต่มันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะพี่ดาว
อ่าฮะ ค่ะใช่ค่ะก็ขอให้ไม่เกิดนะคะ
ถูกต้องครับแต่ว่ายังไงซะจะเกิดไม่เกิด
อ่าฮะ
Thunder Cal
ก็ Thundercal ก็ควร
ก็ควรจะใส่อยู่ดีครับ
อ่าฮะก็ถ้าสมมติเมื่อต้นปีใครยังไม่ได้ใส่ก็ให้ใส่เลยรุ่นนี้
ใช่ต้นฝนนี้ก็ยังทันนะครับทันแล้วการใส่ต้นฝนเนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ฟุ้งด้วยพี่ดาว
อ่าฮะค่ะอ่าแล้ว อืม อ๋อ
อ่า
เพราะว่าเวลาเราไอ้นี่เราจะหว่านอย่างนี้เนาะทันเดอร์แคลอ่าฮะมันไม่ได้ผสมน้ำแล้วพ่นเนาะอ่าฮะใช่ใช่อ่ะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งถ้าสมมติพี่ใส่เดือนมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ย
ใช่ใช่ ถูกครับ อ่าอ่าครับ
ไปละและอีกกี่เดือนดีพี่สมควรจะใส่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคือทั่วถ้าทั่วประเทศเนี่ยพี่ดาว
ครับ
6 เดือนก็น่าจะเกินพออยู่นะ
อ๋อหมายถึงว่าปีหนึ่งก็สองครั้ง
ใช่ใช่
6 เดือนครั้ง
ใช
ทุก่คนอันนี้อาจแบบถามเผื่อ
เพราะว่าอย่า ประเด็นมันคือตรงนี้ครับพี่ดาวประเด็นก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าเราใส่กี่ครั้งแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราตัดออกมาใช้เลี้ยงกี่ครั้ง
อืม อ่าโอเค
อ่า คือถ้าเราตัดมันบ่อยอย่างเงี้ยโอเค 6 เดือนน่าจะพอไหวแต่ถ้าเราแบบใส่มาตั้งแต่ใส่มาแล้วตัดแค่สองครั้งอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือหือ อ๋อ ก็แค่ครั้งเดียวก็พอ
ทากมันก็จะยังอยู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช
โอเค นึกอ่อก ก็คือใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้จำนวนที่ตัดกินเนี่ยเป็นตัวพิจารณาว่า
อ่าใช่ดู ใช่
เอ๊ะ ถึงเวลาใส่ทันเดอร์แคลเพิ่มหรือยัง
ถูกครับแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของหม่อนซิว่ามันโอเคหรือยังขุดดูรากมันหน่อยเอ๊ะรากมันแตกสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ่า อือฮึ อ่า
อ่า
อันนี้ก็เป็นทริคนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กขี้สงสัยนะคะ
ใช่
<laughs> เผื่อถามเผื่อเกษตรกรขี้สงสัยแต่ไม่เป็นไรนะดาวอะขี้สงสัยมากกว่านะคะ
<laughs> ใช่มัน ถูกครับแล้วเกษตรกรบางคนก็จะสงสัยเอ๊ะแต่ไม่กล้าถามอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับถามมาได้เลยครับ
อ่าใช่เนี่ย ทุกคนฝากดาวถามได้นะ จริงๆ <laughs> เดี๋ยวดาวถามให้เลยแบบว่า เวลาเราแบบโพสต์หรืออะไรเงี้ยทุกคนถามใต้คอมเมนต์ดาวได้เลย
ได
ใช่
้ครับ
เดี๋ยวดาวมาถามฟอร์ดให้เองทุกคนถ้าไม่ตอบนั้นจะบีบคอให้ไม่ใช่
พี่ดาววันก่อนน่ะเมื่อวานใช่ไหมผมเห็นน้องเอ๋ใช่ไหมที่โพสต์รูปคนขึ้นไปนอนบนชั้นเลี้ยงเก็บไหมอ่ะ
ใช่
โอ้ยพี่ดาว
จะบอกว่า คือแบบฮะ ตกใจตกใจตรงนี้โอ้โห มันต้องแบบว่าถึงขั้นขึ้นไปเก็บแสดงว่าหมายถึงว่าไหมสุกไม่ทันหรือว่าไหมมันไม่ขึ้นจ่อ
น่าจะเล็มน่าจะเล็มที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าจะเล็ม คือแบบโอ้โหนอนได้นี่แสดงว่าต้องสะอาดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ ครับ
โรงเรียนเขาสะอาดมากเขาถึงขึ้นไปนอนบนชั้นเลี้ยงได้ อ่ะมาจ้ะเข้าสู่ช่วงของเรานี่เยนิ่มบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายนิ่มผมกลับจากกรุงเทพแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปหาแกเลยครับ
พี่ไปหามาแล้วเขาเป็นตัวแทนหมู่บ้านพี่นิ่มอะ พี่นิ่มบอกว่าพอไหมจะเข้าวัยห้าเริ่มตื่นเต้นนอนไม่หลับแล้วค่ะอาจารย์
เอาอีกละเอาอีกละ
<laughs> เอาอย่าง เพราะว่าไปเล่าอะไรนะเอาบทเรียนรู้จากของนิคมอะมาเล่าให้เกษตรกรฟังว่ารุ่นแรกที่เลี้ยงอะก็เจอกะทิ
อ๋อ อ่า
รุ่นที่สองดันเจอสารเคมี
สารเคมี
รุ่นเนี้ยเขาก็เลยบนบานศาลกล่าวกันเขาก็เลยตื่นเต้น
<laughs> ผมก็ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากกว่าอีก
ใช่ใช่ไหมพี่นิ่ม อ๋อพี่บุญน้อมถามว่าหม่อนต้นเดียวมีอ่อนยาวกว่าแก่เพราะฝนมาเลยยาวกว่าแก่
อ่าครับยอดมันพุ่ง
เด็ดยาวหรือเปล่า
อย่างนี้ครับพี่บุญน้อมก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราเป็นหมอนชายเลี้ยงวัยห้านะครับก่อนเลี้ยงไหมวัยสามอ่ะเด็ดแค่ประมาณสัก5ใบ5ถึง10ใบข้างบนก็พอแล้วเดี๋ยวมันจะแก่ของมันเองถ้าเด็ดในต้นได้นะครับจะดีมาก
ครับ อืม อ่ะ ค่ะ อ่า
แต่ถ้ากรณีที่เด็ดในต้นไม่ได้อันนี้อาจจะต้องตัดทิ้งเยอะหน่อยนึง
อืมโอเคเนาะแล้วก็
อย่างเงี้ยครับ
แกบอกว่าไหมไว้5วันที่3อ๋ออันนี้แกเล่าว่าตอนนี้ของแกไหมไว้5วันที่3ละก็ดีนะที่แกมาถามก็จะได้ไปเด็ดยอดเลยตอนนี้แล้วก็แกมีการใส่ขี้ไก่ด้วยนะ
อ๋อ ใช่ อ๋อ อืมอืม
พี่ออสบอกว่าวัย5วันที่6นอนลุ้นอยู่ในโรงไหมจ้าเริ่มจะกินน้อยแล้ว
โอ้
<laughs> บ่ายๆน่าจะเก็บบางตัวที่สุกได้แล้วจ้าลุ้นเหมือนกันนะ
<laughs> พี่ออสอย่าลืมนะ
อันนี้น่า อันนี้รุ่นก่อนโครงการเถ้าแก่เราเนาะเพราะว่าเป็นไหมไว้5วันที่6ละ
อ่าใช่ครับก่อน 3วันพี่ออสอย่าลืมนะเรื่องสภาพอากาศสำคัญที่สุดนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ อ๋อจริง
60%เลยนะตอนนี้ไหมของพี่ออสนี่ก็คือแบบกินอิ่มเต็มที่ละสร้างเส้นใหญ่เต็มท้องละ
อ่า ค่ะพร้อมแล้ว
ทีนี้ก็คือทำยังไงก็คือให้มันพ่นออกมาให้ได้เยอะที่สุด
อือฮึ
สภาพแวดล้อมสำคัญที่สุดนะพี่ออสครับ
เพราะฉะนั้นเช็คเทอร์โมมิเตอร์นะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่
ใช่ ครับ ถูก ให้อากาศถ่ายเทให้ด
ถูกต้องพัดลมน้ำ
ี นะครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ความชื้นเนาะถ้าเป็นไปได้ก็จัดการในเรื่องของขี้ไหมหลังจากที่เรายกจอบนจอนะครับวางหลังจากวางจอบนเชือกเสร็จวางผ้าอะไรนะผ้าเน็ตใช่ไหมครับอ่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะผ้าเขียวผ้าเขียวเขาเรียกผ้าเขียว
ผ้าเขียวเนาะ
เกษตรกรเรียกผ้าเขียว
อ่า นั้นอย่าไปถ้าช่วงนี้ถ้ามันไม่ได้ร้อนมากผ้า
ถ้า
ปรับสภาพเราก็ไม่จำเป็นเลยใช่นะครับ
ยังไม่จำเป็นค่ะ ถูกต้องแต่ถ้าสมมติร้อนถ้าพื้นที่นั้นร้อนไม่มีฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่า
ใช่ครับ
ใช้ผ้าปรับสภาพได้แล้วก็ให้ดูเทอร์โมมิเตอร์ว่าความชื้นของไหมที่ทำรังอยู่ที่ประมาณ70เนาะ
ใช่ ประมาณ
70%
ใช่ครับ
อ่ะฮะก็อาจจะดูที่เทอร์โมมิเตอร์หรือครูใหญ่ของเราเป็นหลัก
อ่า อากาศถ่ายเทให้ดีเลยนะพี่ออสครับ
อ่าฮะ
สู้ๆนะครับเราจะช่วยกันภาวนา
ใช่ค่ะ เราจะช่วยกันเดี๋ยวเราจะอะไรนะอธิษฐานช่วยกันอธิษฐานนะคะ พี่สุดาวันบอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นิ่มบอกว่าวัย5ชอบมีปัญหา
ไม่มียายนิ่มรอบนี้ต้องไม่มีครับ
<laughs> อะไรนะเปลี่ยนเป็นวัย6 <laughs> อ๋อ
งั้นเราเปลี่ยนชื่อ
ถือเคสไงรถคันนี้สีส้มอะไรอย่างนี้ฟอร์ดก็อันนี้อะไรนะไหมวัย6
งั้น เดี๋ยวเราไปเขียนติดหน้าโรงเลี้ยงเลยครับ
อ๋อ วันนี้ไหมวัย6โอเคไหมพี่นิ่มได้นะได้นะเป็นเคสเราอะไรนะเราเน้นทุกสายช่วงเนี้ย
<laughs>
<laughs> ทั้งมูทั้งอะไรก็ไม่รู้นะคะ ฮะโอเคไม่มีคำถามแล้วขอบคุณคำถามจากพี่บุญน้อมมากเลยค่ะแล้วก็พี่ออสด้วยนะคะของพี่นิ่มด้วยพี่สุดาวันด้วยค่ะ
อ่า ว้าวสนุกมากเลยครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ความรู้ดีมากเลยนะทุกคนอาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับดาวด้วยเนาะว่าแบบใบหม่อนเขียวๆก็ไม่ได้ดีเสมอไปฮะน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกแบบโอ้โหใบหม่อนฉันเขียวมากอันนี้อาจจะลองสังเกตดู
น่ากลัวครับ ใช่ อ่ามันจัดการได้เนาะมันจัดการได้
นะคะว่า ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือย้ำทุกครั้งแล้วก็อยากให้เกษตรกรเนี่ยหลายๆท่านทำก็คือเด็ดยอดหม่อนก่อนเลี้ยงนะคะทุกคน
อ่า ถูกต้องครับโอเคก็ยังขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันมานะครับแล้วก็ยืนยันกับทุกคนเสมอนะครับว่าความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆพวกนี้คือสิ่งสำคัญเพราะมันจะทำให้พวกเราก้าวเข้าสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงนะคะที่เพจไหมจุนนะคะแต่สัปดาห์หน้านะคะก็จะมีนัดพิเศษนะทุกคนเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยทางผู้บริหารเนาะคือผู้จัดการเนี่ยจะมีการไปเยี่ยมเกษตรกรในโซนสุพรรณบุรีนะคะ
อ่า
กำแพงเนาะแล้วก็ตากนะคะ
อ่า
ก็จะมีการไลฟ์สดให้ทุกคนเห็นก็คือเป็นการไลฟ์สดออกนอกพื้นที่นะคะก็เดี๋ยวเวลาอาจจะแจ้งแบบว่าล่วงหน้านิดนิดหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่สามารถแบบ เซตเวลาได้
กำหนด
<laughs> กำหนดเวลาได้นะคะแต่ว่าก็จะพยายามบอกทุกคนล่วงหน้าเพื่อให้ทุกคนได้เข้ามาดูได้มาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ
จ้า
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะดาวกับฟอร์ดนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ